สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยโอ้โห ในวิวสวยๆ ของ เราเดินออกกำลังกาย มาแล้วก็มาพบโอ้โหนี่มันดอกไม้อะไรเอ่ย สวยจริงๆเลย ต้องถามพี่หน่อยแล้วว่า ตัวนี้เป็นดอกอะไร เพราะเขาตัดอ่ะแล้วมันขึ้นริมขอบสระน้ำของโรงพยาบาลที่เราเดินออกกำลังกาย สวยงามมาก ผมก็ไม่เคยเห็นน่าจะเป็น กวักแม่ทองใบเห็นนะเล็กบอกว่าน่าจะเป็นกวักแม่ทองใบหรือเปล่า เนี่ยผมก็มาถ่ายกับน้าเล็กอยู่ โอ้ สุดยอดเลยครับยังไงก็ ถามผู้รู้หน่อยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนพอรู้ก็บอกด้วยว่าตัวนี้คือ อ่าใช่กวักแม่ทองใบไหมหรือเป็นดอกอะไรต้นอะไร ยังไง เกียวเกียว
ไหนดอกไม้
รู้ว่าดอกอะไร สายมูเตลูนี่
เอ
ไม่ปลูกนี่ถือว่าผิดเลยนะ
อ เออเนี่ย
บ้านค่ะ
ว่าน ว่านตระกูลพวก
หางหง
อ่า เหมือนที่นี่มันน่าจะเป็นพวกกวักแม่ทองใบ
สีทิศ พระพึง
อืม
ลูกค้าเยอะ
<laughs> ใช่
เออ
เนี่ย
เออ
อุ้ยนานนานนานเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮียป๋องเกิดอะไรขึ้น อุ้ยนี่พี่น้อง
กวักไม่ต้องไป
โอ้โห เนี่ยอันนี้ อันนี้
มัน
อันนี้
มันหลังมันโดนไอ้นี่
โอ้เหรออันนี้เป็นมุกเป็นมุกนะเป็นมุกนะท่านผู้ชม
มุกบ้าอะไร
เออ
มาดูนี่มายาลา
ไม่ใช่ ขูด โอ้โห
ตูดกู หมดแล้วเรา
โอ้ย
มายาลา
นี่รองเท้าคุณไม่มีดอกแล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนได้แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไอไอกระดุมไอกระดุมทองมันปูมาแล้วก็นึกว่ามัน้
โอ
ยังเดินออกมาอีกได้
แม่คุณนี่
ยุบ เจอมันขึ้นบนไมยราบ
นี่ผมว่า
โอ้ย
คุณคุณเอาสายมูมาเล่นเกินไปแล้วเนี่ย โดนโดนโดนเนี่ย
โอ้โหลื่นล้มมาแล้ว ปวดหลังมากเลยครับ ตอนนี้นอกจากกินยาแล้วยังใส่เฝือกอ่อนไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้น้าเล็กช่วยดูแล้วเนี่ย ปวดหลังครับอายุมากแล้วไม่ไม่ดีครับลื่นล้ม แล้วก้นกระแทก เดี๋ยวเคยดูคืนนี้แล้วมันจะ เป็นยังไงเนาะตอนนอน ครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ